นะคะ ลากไปทางนี้ก็ได้ มันก็จะค่อยๆขยายชึบเราสามารถ อ่า เราจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เจ็ดสิบ สามสิบ หรือเราจะลากมาเหลือครึ่งหนึ่งเหมือนเหมือนเดิมก็ได้ อ่า ลากแต่ละครั้งเราต้องรอ เพราะว่าลมมันทำงานค่อนข้างหนักนะ เล่นสองหน้า ทีนี้ถ้าเราอยากจะคืนหน้าใดหน้าหนึ่งก็ลากคืนเลย ลากไปฝั่งไหนก็ได้นะคะ อ่า มันก็จะเหลือหน้านั้นเต็มๆนะคะ อันนี้ก็จะเหลือแต่ใส่จิกกดโฮมไปเล่นข้างหลังหมดเลยนะคะ ปิดจอ เปิดจอ อ่ะ ทีนี้สไลด์ลงมาหยุดตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าพี่เล่นรวมเป็นอัลบั้มสามารถ next ได้ ไม่เหมือน YouTube ธรรมดา YouTube ธรรมดาจะ next ไม่ได้นะ ทีนี้หนูขออนุญาตเอาออกกัน ล้างให้หมด นี่คือเคลียร์ คือเราไม่ใช้อะไรเลย ทีนี้เราจะดูหนังนะคะ ดูหนังเราก็จะดูทีวี ดูซีรีส์ อ่ะ เปิดให้ดูใหม่ มันอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่ได้ช้าเหมือนเดิมแล้วนะคะ หน้าแรกนะคะ ไอ้พวกนี้คืออะไร พวกนี้คือช่องฟุตบอล ถ้าเราเป็นคนดูบอลอยู่แล้วก็จะรู้เนาะ พี่ๆผู้ชายก็จะรู้กันแหละ อ่า ว่ากดปุ๊บ กด play เราคือสมาชิกปกติ ถ้าในลีกนั้นหรือการถ่ายทอดสดนั้นไม่มีค่าลิขสิทธิ์เนาะ เขาก็จะปล่อยให้เราดูแหละ แต่ถ้ามันมีค่าลิขสิทธิ์ เราก็จะดูไม่ได้แหละ ดูไปสะดุดไป
إلى
ภาษาอะไรก็ไม่รู้
الساحلي
อ่า
الجارة
อันนี้ก็เป็น
السنغالي الرياضي.
บอลนะคะ เป็นฟุตบอล มันมีหลายช่อง มันมีหลายช่องมาก ถามว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ไหน มันคืออยู่ในหมวดหมู่ของทีวีนะคะ ลองดู True เอช ดี สอง นะคะ มันไม่ใช่มีแค่บอล กอล์ฟ อะไรอีกอะ กอล์ฟ สนุก อ่า มวย นะคะ มี อ่ะ รอมันสักนิดหนึ่ง พวกถ่ายทอดสดที่เป็นพวกฟุตบอลเนี่ยจะช้านะคะ ค่อนข้างกิน ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันนิ่งๆนะคะ แสดงว่ามันไม่ได้มีการถ่ายทอดสดอะไร เราก็ back ออกไปดูช่องอื่นนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราอยากดูทีวีกดทีวีแบบนี้นะคะ รอจนหน้าช่องมันขึ้นนะคะ ถ้ามันไม่ขึ้นหน้าช่องมาเวลาเรากดแล้วมันดูไม่ค่อยได้ กด play ค่ะ
อร่อย อุดมด้วยวิตามิน บี ห้า ชนิดและมีแคลเซียม
ชัดนะคะ
อร่อยคุ้มค่ามื้อละสิบเอ็ด
หนูว่าชัดเลยล่ะ
บาทโกโก้ครันช์ให้ความสุขทุกเช้า
อ่าชัดถือว่าใช้ได้เลยนะคะ back ออกนะคะ back ออกเสร็จแล้วเลื่อนอยู่ข้างล่าง หรือเรา back อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะดูช่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หนูชอบดูข่าวช่องนี้ อ่ะ มันมีให้หลายช่องมากกด play เราคือสมาชิกปกติ ให้จำว่าเราคือสมาชิกปกติ อ่ะ บางช่องเบาบางช่องดังนะคะ แตกต่างกันเพราะว่ามาด้วยสัญญาณนะ ทีนี้พี่อะง่าย back นี่เลยนะคะ ทีเนี้ยปุ่มหาย เห็นไหม เลื่อนลงมาปุ่มขึ้นมา ซีรีส์หนัง เรามาดูในส่วนของหนังก่อน เมื่อกี้นี้ยังเปิดไม่ได้นะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของหนัง หนังก็มีเรื่อยๆ เยอะมาก แต่ไม่ได้แยกหมวดหมู่ให้ แต่ว่าสามารถ search ที่จะพิมพ์ได้ แต่ถ้าเราอยากดูอันนี้อ่ะ สมมติว่าเราดูอะไรเนี่ย กระสือ แตะทีนึงตัวแดงๆหาย แสดงว่าเรากดติดแล้วนะคะ กด play ค่ะ เราคือสมาชิกปกติค่ะ ทีนี้รอเวลาขึ้นฉันดูได้แน่นอน ถ้าเวลาไม่ขึ้นเปลี่ยนเรื่องเลยค่ะ แสดงว่าดูไม่ได้ แต่ถ้าเวลาตรงเนี้ยขึ้นแต่ภาพไม่ขึ้น ให้ปิดแอปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ เพราะบางทีสัญญาณมันมันค้างมันดึงมาไม่ได้นะคะ เราก็แค่ปิดแล้วก็เปิดใหม่ เดี๋ยวมันก็มาใหม่นะคะ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นเวลาเลย คือเรื่องนี้ดูยังไม่ได้ เขาอาจจะอัปโหลดยังไม่เสร็จ หรือว่ายังไม่ได้ปล่อยให้ดู แต่ว่าชื่อเรื่องมันขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็น ถามว่ากรอได้ไหม ได้ค่ะ แต่มันจะช้า ก็ไม่ ไม่ควรกรอสักเท่าไหร่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ทีนี้เหลืออะไรอีก Google Maps ก็คงไม่ต้องสอนเนาะ ใช้เหมือนกัน เพลงก็อย่างที่หนูบอกนะคะ ปิดจอมีให้สองที่ ปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือเข้าไปข้างในแล้วใช้การปิดแบบ Screen Saver มีเวลาถ้าเราไม่ดู
ครับ
นะคะ กด Home ทีนึงมันก็มา อ่า เรียบร้อยค่ะ สำหรับ เก้า นิ้ว แรมสอง รอม สามสิบสอง นะคะ งานจากเคปล่าค่ะ